สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไป ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ขึ้นมาว่า King of Pentacles นะครับ หรือว่าพระราชาถือเหรียญนะครับ ทำนายความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาถือเหรียญไว้ในมือแล้วเหมือนกับถือไม้คทาเนี่ยนะครับไว้ตรงนี้ผมเลยทำนายว่าชาวราศีเมถุนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งนะครับเป็นความรักที่ไม่ว่าจะเคยทะเลาะกันหรือมีปัญหาอะไรก็ตาม ที่ผ่านมามันคือสิ่งที่สวยงามอ่ะก็เลยตอบว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือธาตุไฟก็ได้นะหรือหลายๆคนจะคบธาตุน้ำนะครับซึ่งเป็นไพ่ของการที่อาจจะเป็นปัญหาการเรื่องการเป็นไพ่ห้าถ้วย การทำผิดพลาดไป การทำให้มันหลงผิด การหลงผิด การหลงลืม ความรักที่เป็นผ่านมาของคุณ โดยการที่อาจจะมีการนอกใจไปเลือกคนอื่นนะครับ หรือมองไม่เห็นสิ่งดีที่มีให้แก่กันในวันนี้ แต่เห็นไหมครับว่าไพ่ห้าถ้วยใบนี้จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับ นั่งแล้วก็สำนึกผิดแล้วก็มองถึงถ้วยที่มันล้มนะครับ ที่มันเคยทำร้ายกันไว้ หรือเคยทำให้มันผิดพลาดกันไปอ่ะ ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีเมถุนที่มีปัญหากันไปหรือเลิกรากันไปเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม มีการที่เขาเองเนี่ยอาจจะเป็นไพ่คิงถือเหรียญเข้ามา กลับมารู้คุณค่า กลับมารู้สึกผิด กลับมานั่งรอคอยคุณอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่เลิกราคนรักหรือโสดอยู่เนี่ย ก็ตอบแบบนี้ว่าอาจจะพบเจอคนคนหนึ่งที่นั่งรอคอยคุณอยู่ เช่น King of Pentacles ครับ คนที่มีราศี คนที่มีความมั่นคงในชีวิต คนที่มีความอุปถัมภ์เรื่องของการที่ร่ำรวยนะครับ มั่นคงมั่งคง แล้วก็มีสิ่งที่วิเศษอ่ะเขานั่งรอคอยคุณอยู่บนโลกใบนี้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ ตุลาคมครับ มีไพ่ The Lover ขึ้นมาครับ ทูตสวรรค์เห็นไหมครับ ประทานพรให้คุณสองคนเนี่ย ไม่ว่าจะมีเปลวไฟอยู่ด้านหลังอะไม่ว่าเขาจะทำผิดหรือทำร้ายคุณยังไงก็ตาม The Lover หมายความว่ารักแท้คู่รัก คู่กัน ทูตสวรรค์ดลบันดาลให้คุณสองคนเนี่ย ไปจากกันยังไงก็ตาม มันไปจากกันไม่พ้นน่ะ ก็เลยตอบว่าความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ ตุลาคมมีโอกาสที่จะพบเจอรักแท้ มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆที่มันแย่ๆ ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ย ยังไงคุณก็จะเหมือนกับหลุดพ้นออกจากสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ เพื่อไปเจอคู่สวรรค์ เพื่อไปเจอชะตากรรม ความรักที่ถูกกำหนดเอาไว้ รักแท้ที่ถูกกำหนดเอาไว้ครับ ก็เลยตอบว่าทูตสวรรค์หมายความว่าความรักที่เป็นคู่ครอง เนื้อคู่ สิ่งที่วิเศษเนี่ยนะครับ คุณมีสิทธิ์ได้พบเจอสิ่งนั้นตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมเป็นต้นไป จนถึงสิ้นปีนี้นะครับ ไม่เกิน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย ชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ย เริ่มเจอสิ่งดีเข้ามาแล้วอาจจะช้าสุดก็ไม่เกินก่อนเมถุเมถุมิถุนายน ก็คือวันเกิดของชาวราศีเมถุนหลายท่านนะครับ ก็คือไม่เกินช่วงพฤษภาปีหน้า ช้าสุดนะ มันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเนี่ยทำกรรมดีหรือว่าหลุดพ้นจากสิ่งเก่ามานานแค่ไหน ฉันไพ่ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่านี่คือรักแท้ครับของชาวราศีเมถุนหลายๆท่านเลยที่คนที่เลิกลากันไปก็เช่นกัน หรือมีปัญหาเลิกกันไปก็เช่นกัน มีไพ่ห้าถ้วยเข้ามาหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะไปเลือกสิ่งอื่นเห็นไหมครับมองว่าคนอื่นเนี่ยดีกว่าคุณ อาจจะไปรักคนอื่นมากกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาไปไหนไม่ได้เนี่ยเพราะถ้าเกิดเขาเลือกความรักนะครับหรือสิ่งที่ดีที่สุดหรือความมั่นคงของเขาเนี่ยก็คือคุณนั่นแหละ ผมเลยคิดว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาคิดได้ทีหลังว่าเฮ้ยนี่คือคนที่รักเขามากนะนี่คือคิงถือเหรียญนี่คือสิ่งที่มีคุณค่าสร้างความมั่นคงของเขานะและที่ผ่านมาเนี่ยคุณสองคนนะครับเคยมีสิ่งดีต่อกันตั้งมากมายก็เลยตอบว่าชาวราศีเมถุนท่านในตอนนี้คนรักที่เลิกลาไปหนีปัญหากันไปเนี่ยช่วงนี้มีการรู้สึกผิดมีการกลับมาคิดกลับมาทบทวนกลับมานึกเสียใจภายหลัง และมีไพ่ขึ้นมาว่าเขารอคอยคุณอยู่นะเขากลับมารู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่มีคุณค่าถึงขั้นแบบ เสียดายแล้ว The Lover เข้ามาหมายความว่าคนคนนี้นะครับกลับมาเพราะรักแท้ด้วยก็เลยตอบว่ารักแท้ยังไงก็ตามนะครับต่อให้นานเพียงใด หรือเลิกลากันไปนานแค่ไหนหกดาบขึ้นมาเห็นไหมครับจากกันไปไกลแสนไกลหรือทำร้ายกันยังไงก็ตามอ่ะ ไม่มีวันที่จะแปรแม้จะจากกันไปยังไงก็ตามมันเหมือนกับลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนร้องไห้ทรมานแค่ไหนเลิกลาไปนานแค่ไหนก็ตามลงเรือกันแล้วลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับหรือแต่งงานกันแล้วหรือมีครอบครัวหรือรักแท้กันขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไงก็ไม่แคล้วกันก็เลยตอบว่าต่อให้นานเพียงใด The Lover เข้ามาครับรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ไม่มีวันที่จะแปรเปลี่ยนไปไม่มีวันที่จะเลิกลากันไปเพราะถ้ารักกันจริงถ้าเกิดมันไม่ใช่รักแท้เนี่ยหกดาบเข้ามาครับคนคนนั้นก็จะหลุดหลุดพ้นไปคนคนนั้นก็จะออกไปถ้าเกิดเขาไม่ใช่รักแท้ของคุณหมายความว่าเขาทำร้ายคุณไม่เลิกเขานอกใจเราไม่เลิกเขาทิ้งเราไปไม่เลิกหรือคนคนนี้เขาคิดจะทำร้ายเราอยู่แบบนี้ตลอดอ่ะ ผมเลยตอบแบบนี้ว่าชาวราศีเมถุนถ้าเกิดคนรักของคุณเนี่ยเขาไม่ใช่อ่ะนะครับมันเลยหกเดือนขึ้นไปแล้วมันเลยหนึ่งปีขึ้นไปแล้วนี่แล้วเขาไม่กลับมาแสดงว่านั่นไม่ใช่รักแท้ของคุณนั่นหมายความว่าอาจจะไม่ต้องรอคอยเขาแล้วอาจจะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนอกจากเชื่อมั่นในรักแท้ปล่อยให้เวลาเนี่ยมันคือคำตอบ เพราะไพ่หกดาบกับหกไม้เท้าใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าถ้าเกิดเขารักคุณจริงเนี่ยคนที่เลิกลาไปในปีนี้ก็จะมีการกลับมาหาคุณตั้งแต่ตุลาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบตุลาคมจนถึงไม่เกินพฤษภาคมปีหน้าช้าสุดนะแต่เป็นการกลับมาที่ กลับมาในทางทำที่ดีกลับมาในทางที่ถูกต้องกลับมาในทางที่ เชื่อมั่นเชื่อใจกลับมาทำแก้ไขสิ่งที่เป็นเวรกรรมอะนะครับไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันแล้วอะกลับมาแต่งงานกันกลับมาเป็นคู่ชีวิตกันกลับมาเป็นรักแท้ของกันและกันนะครับกลับมาแล้วดีขึ้นไม่ใช่กลับมาในวันที่เป็นหกดาบกลับมาตอนที่มันเกินหกเดือนขึ้นไปมันเกินหนึ่งปีขึ้นไปแล้วมันเกินปีนี้ไปแล้วมันหลายปีแล้วหรือกลับมาตอนที่คุณเนี่ยหกดาบอะในวันที่เราเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีมีความสุขแล้วนั่นเอง ก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหกเดือนขึ้นไปเนี่ยผมตอบแบบนี้แล้วกันว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่ของคุณอาจจะเป็นเวรกรรมของคุณก็ได้ นะครับอาจจะเป็นเวรกรรมของคุณมากกว่าซึ่งคุณควรจะไปเจอสิ่งที่ดีผมขอตอบแบบนี้นะเพราะคนที่เขารักคุณจริงเขาจะไม่ทิ้งคุณไปเกินหกเดือนหรอกจะไม่ทิ้งคุณหรือไม่ทำร้ายคุณไปเกินหกเดือนหรอกมันเกินไปมันนานเกินไปมันเจ็บเกินไปเหมือนเราเลือกขึ้นเรือลำเดียวกันน่ะแต่อยู่ๆเห็นไหมครับเขากลับปล่อยให้เราเนี่ยพายเรืออยู่คนเดียวพายเรือตามหาเขาพายเรือไปส่งเขาอะมันเหมือนกับเราเดินไปส่งเขาแต่เขาไม่คิดจะเดินกลับมาหรือเดินไปด้วยกันนะครับเหมือนร่วมชีวิตด้วยกันนะครับทั้งที่มองว่าเป็นคู่ชีวิตแต่กลับปล่อยให้เราเดินเดียวดายแต่ปล่อยกับให้เราเนี่ยไม่ยอมเดินอยู่เคียงข้างกันหรือเคียงคู่กันนั่นเอง ก็เลยหมายถึงเนื้อคู่ด้วย ก็เลยตอบนะครับว่าชาวราศีเมถุนหลายท่านตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยไพ่ The Lover เข้ามา The Justice แล้วก็ไม้เท้าทำนายแบบนี้ว่าใครที่เลิกรากันไปในปีนี้นะ อันนี้ขอตอบในปีนี้ด้วยแล้วก็เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกินหกเดือนเนี่ยก็จะมี The Justice เข้ามา The Lover แล้วก็หกไม้เท้าครับขอตอบว่าคนรักที่เลิกลาไปเนี่ยจะมีการถึงขั้นแบบเฮ้ยกลับมาคิดได้ช่วงนี้นะแต่อาจจะช้าสุดหรือสายยังไงสายยังไงก็ตามนะครับไม่ช้าไม่เร็วเกินไปเนี่ยก็จะมีการกลับมาทำดีกลับมาพูดคุยกลับมามี action อะไรกับคุณมากขึ้นเช่นการที่เหมือนกับหกไม้เท้าเริ่มพูดคุยเริ่มติดต่อเริ่มรู้แล้วปัญหาต่างๆเนี่ยควรจะพูดคุยกับคุณควรจะติดต่อคุณอยู่ไม่ควรจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ควรจะทำให้ร้ายเสียกันไปขนาดนี้หรือให้มันแย่มากไปกว่านี้ครับ ก็เลยตอบว่าความรักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่ถูกทิ้งนอกใจหรือการมีคนอื่นแต่เกิดใครมีปัญหากันอยู่แล้วยังไม่เลิกคุยติดไม่ขาดการติดต่อกันไปเกินหกเดือนไม่เกินอ่ะก็หมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยยังพูดยังคุยยังให้โอกาสยังเป็นสิ่งดีต่อกันได้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจกันได้นะเลิกกันในที่นี้หมายความว่าขาดการติดต่อทิ้งขาดกันไปเลยทิ้งร้างกันไปเลยหย่าร้างกันไปเลยหรือจากกันไปเลยทั้งชีวิตอะนะครับก็เลยตอบไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Magician เข้ามานะครับคนรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เขาต้องการจากคุณโดยการที่เหมือนกับเขาอาจจะได้รับความรักสิ่งดีจากคุณแล้วนะได้รับรักแท้จากคุณแล้วก็จริงแต่มันอาจจะขาดบางอย่างไปที่เขาไปหาจากคนอื่นได้นะครับแต่ Magician ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่าคนคนนี้ เขาอาจจะไปรักหลงคนอื่นเขาอาจจะไปหลงผิดเขาอาจจะเชื่อแบบนั้นเขาอาจจะต้องการสิ่งอื่นที่มากกว่าคุณนะแต่ถ้าเกิดเขามองถึงความรักที่มันแท้จริงแล้วมันเติมเต็มให้เขาตลอดนะครับหรือมันมากพอสำหรับเขาเนี่ย ก็คือความรักที่มันพอดีระหว่างคุณสองคนนั่นเอง นะครับก็คือชาวราศีเมถุนกับคนที่คุณรักนั่นแหละผมถึงทำนายครับว่าต่อให้นานเพียงใดอะรักแท้ก็คือยังเป็นรักแท้นะครับผมเลยทำนายว่าคนรักของคุณอาจจะไปได้อารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวไปพบกับคนอื่นไปต้องการคนอื่นได้แค่ช่วงหนึ่งในชีวิตของเขาที่เขาอยากได้แต่สุดท้ายเขาต้องกลับมาหาคุณเพราะว่า Magician หกไม้เท้า The Justice และ The Lover ครับเพราะนี่คือสิ่งที่มันถูกต้องเพราะนี่คือสิ่งที่มันเหมือนกับมากกว่าทุกคนที่รักเขาอะคุณรักเขามากที่สุดมันคือทุกอย่างของเขามันคือทุกอย่างที่คุณเป็นและให้กับเขาไปมันคือรักแท้นั่นแหละ ผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดคนคนนี้เขารักคุณจริงและต้องการคุณจริงเนี่ยเขาจะคิดได้เขาจะกลับมาในตอนที่ยังรักกันยังต้องการกันและกลับมาคิดได้เรียนรู้กันนะครับคิดได้เร็วเรียนรู้ได้เร็วถ้ามันคือรักแท้เนี่ยนะครับยังไงเขาจะเข้าใจมันแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เขาก็จะหลุดพ้นจากคุณไปนะครับชาวราศีเมถุนเป็นการหลุดพ้นซึ่งไร้เวรไร้กรรมต่อกันเป็นการหลุดพ้นที่เหมือนกับไม่มีอะไรที่มันติดค้างกันแล้วอะนะครับเพราะขาดการติดต่อเพราะเลิกล้างลากันไป เกินหกเดือนเกินหนึ่งปีขึ้นไป หรือจากกันไปนานแสนนานแล้ว มันไม่มีอะไรที่มันต้องติดค้างกันอีกต่อไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับ เขาจะเข้าใจมันแหละ แต่อาจจะไม่ได้กลับมาคืนดี อาจจะไม่ได้กลับมารักกัน เพราะชาวราศีเมถุนเองครับ ดวงของคนโสดนะครับ ดวงของคนที่เลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีหรือเกินหกเดือนนะครับ ไพ่ขึ้นมาว่า The Lover The Justice และก็หกไม้เท้า ต่อให้คุณจะเคยเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนมา นานแค่ไหนก็ตามนะ เคยผ่านเรื่องแย่ๆมา หรือคนรักที่เคยทำร้ายคุณไปเนี่ย นั่นคือไม่ใช่คนของคุณนะครับ เขาจะเดินจากคุณไปหรือคุณผิดหวังกับสิ่งเหล่านี้ ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังอะนะครับ มานานแค่ไหนก็ตาม แต่จากนี้ไปนะครับ ตั้งแต่ตุลาคมจนถึงพฤษภาคมปีหน้า คุณมีโอกาสพบเจอความรักทำนายแบบนี้แล้วว่า ถึงขั้น The Justice The Lover คู่แท้รักแท้ เนื้อคู่นะครับ ซึ่งเป็นหกไม้เท้า ซึ่งเป็นรักที่ดีกว่าที่ผ่านๆมา ซึ่งเป็นรักที่เหมือนกับ ดีมาก การก้าวเดิน ใสสะอาดบริสุทธิ์ใจ ศีลเสมอกัน ความเท่าเทียมเรื่องของความรักนะครับ มากกว่าหมอกควันที่เหมือนกับบังตา มากกว่าการหลงผิด มากกว่าคนรักที่ทำร้ายกัน ความเจ็บปวดตอนนี้ คุณไม่ต้องลงไปแล้ว คุณไม่ต้องเจ็บปวดแล้วนะ คุณผ่านความเจ็บปวดไปแล้วนะ จากนี้ไปจะมีแต่ความรักดีๆ สิ่งดีๆ เนื้อคู่ แล้วก็รักแท้ครับ ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมเป็นต้นไป มีโอกาสพบเจอคู่รัก รักแท้ ความรักที่แสนโรแมนติก จากไหน จากบุพเพ จากสวรรค์โดนบันดาล จากทูตสวรรค์ ใครนับถือศาสนาคริสต์ก็ทูตสวรรค์นะครับ ใครนับถือศาสนาพุทธไพ่ The Justice ครับ คู่รักที่เหมือนกับเป็นบุพเพสันนิวาสนะครับ พรหมลิขิต รักแท้ เนื้อคู่อะไรเงี้ยที่ถูกกำหนดเอาไว้ โดยโชคชะตา ดวงชะตา ใครเชื่อเรื่องดวงชะตาหรือมูเตลูเนี่ย ก็จะเจอจากรักจากการที่หกไม้เท้า Magician นะครับ จากการทำนายทายทักในคลิปนี้นั่นเลยเอง ก็ตอบแบบนั้นเลยนะครับ ก็ขออวยพรทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่อยากหวังสมหวังเรื่องคำทำนายเนี่ย ก็ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งนี้เอาไว้ อย่าจมปักกับสิ่งที่มันเหมือนกับ มันเจ็บปวดฝังใจแล้วมันทำให้คุณไปไหนไม่ได้ หลายๆคนเจ็บปวด หลายๆคนเสียใจ ยังไปไหนไม่ได้เลย ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ ยังเจ็บปวดอยู่เลย ยังเสียใจอยู่เลย ยังผิดหวังอยู่เลย ก็ไม่เป็นไรนะ หกดาบกับห้าถ้วย เข้าใจครับว่ามันเจ็บมากแค่ไหน รักมากแค่ไหน เสียใจมากแค่ไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกอยู่แล้วว่า เข้าใจมัน เจ็บมันให้พอ เสียใจให้พอ เพราะมีคนคนหนึ่งรอคอยคุณอยู่ คิงถือเหรียญ Magician มีคนคนหนึ่งเขารักแล้วก็ต้องการคุณอยู่ เจ็บเมื่อไหร่ หายเสียใจเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันก็เดินต่อไปเอง คงมันจะไม่เกินปีหน้าหรอก คงจะไม่เกินกลางปีหน้าอยู่แล้ว ช่วงวันเดือนปีเกิดคุณนั่นแหละ นะครับ ฉันหกไม้เท้าขอตอบเลยว่าสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตและก็อยากให้ก้าวต่อไป มีโอกาสพบเจอความรักจากการ บุพเพแหละนะ ถ้าเกิดดูจากแนวโน้มแล้วเนาะ แล้วก็คนแนะนำการติดต่อสื่อสารการงานการเดินทางนะครับ ซึ่งไพ่ขึ้นมาว่าการงานก็มีนะ แต่มีถึงขั้นแบบสี่ไม้เท้าด้วย ก็เลยตอบว่าดวงของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ค่อนข้างจะดีอย่างหนึ่ง ตรงที่บันไพ่ขึ้นมาว่ามีความสุขสมบูรณ์แบบอะไม่รู้จะทำนายยังไงดี ค่อนข้างจะมีแต่สิ่งที่เหมือนกับ พบเจอคนถูกใจพบเจอความรักที่ดีถึงขั้นนำพาไปสู่สิ่งที่ชีวิตเลยนะเช่นเขาอาจจะ support คุณเรื่องการงานด้วยเลย นะครับก็เลยตอบแบบนี้ว่าชาวราศีเมถุนหลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีถึงขั้นดีทั้งเรื่องของการงานการใช้ชีวิตความรักนะครับมีจุดมุ่งหมายมีหลักมีแหล่งมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับก็ขออวยพรนะการไม่รู้จะทำนายยังไงดีเพราะไพ่ค่อนข้างจะออกมาดี The Lover สี่ไม้เท้า The Justice คู่แท้รักแท้เนื้อคู่เลยนะก็เลยตอบแบบนั้นอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะเลือกอะไร ฉันไพ่ Two of Pentacles เข้ามาหมายความว่าอยากจะเลือกอย่าเลือกสิ่งที่มันไม่มีอย่าเลือกสิ่งที่มันเหมือนกับไม่มีอะไรอยู่อ่ะอย่าเลือกสิ่งที่มันว่างเปล่าฉันถ้าเกิดอยู่ความรักที่มันสูญเสียไปแล้วจากไปแล้วแล้วมีสิ่งใหม่เข้ามาเนี่ยจงเลือกสิ่งที่กำลังจะเข้ามาจงเปิดรับพลังงานที่กำลังจะเข้ามา มากกว่าสิ่งที่มันเหมือนกับรอไปแล้วให้ไปแล้วแต่เหมือนกับให้ไปแล้วมันเหมือนว่างเปล่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ได้จากความว่างเปล่าเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ ไพ่ใบนี้คือการแนะนำถ้าเกิดอยากจะได้สิ่งดีๆเราเองก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองไม่ใช่ไปเลือกสิ่งที่มันไม่มีอะไรให้กับเราไม่ใช่เลือกกับความเจ็บปวดเลือกกับความว่างเปล่าความเสียใจเราอาจจะไปรักสิ่งนั้นมากกว่า แต่เห็นไหมครับว่าพยายามปรับพยายามใช้เวลากับตัวเองพยายามยืนด้วยขาของตัวเองเอาแน่เอานอนให้ได้มีความเชื่อมั่นในความรักเอาไว้เชื่อมั่นในรักแท้เอาไว้โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองคิดตัวเองต้องการและคิดว่าถูกคิดว่าควรทำในสิ่งที่ควรเนี่ย ก็พอแล้วอาจจะเจอทางมืดมนอาจจะเจอความเสียใจ แต่เห็นไหมครับว่าจงทำในสิ่งที่ควรก็พอ นะครับไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่า Spirit of Magic ทำนายแบบนี้กันว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคม พลังงานดีๆค่อนข้างจะเยอะนะครับสิ่งวิเศษกำลังจะเข้ามาหาคุณพลังงานที่ที่ดีๆความรักที่ดีกำลังจะเข้ามาหาคุณสิ่งที่ไม่เคยได้เกิดขึ้นเลยเนี่ยอาจเกิดขึ้นมาคนรักเก่าที่เลิกลากันไปก็เช่นกันครับเขาคุณอาจจะคิดว่าไม่กลับมาแต่เห็นไหมครับว่า มันคือพลังงานวิเศษมันคือรักแท้มันคือสิ่งวิเศษของกันและกันยังไงก็กลับมายังไงก็จะกลับมารักษากลับมาเยียวยากลับมาเห็นคุณค่าคุณนั่นแหละแต่อาจจะต้องให้เขาเนี่ยใช้เวลาให้พอคิดทบทวนให้ได้คุณอาจจะแชร์คลิปนี้เพื่อช่วยเหลือเขาคุณอาจจะบอกเขาด้วยตัวของคุณเองหรือคุณอาจจะเหมือนกับพูดกับเขาภาวนาหรือน้อมรับคลิปนี้น้อมรับคำทำนายนี้นะครับที่เป็นของคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสวัสดีครับ